สวัสดีครับตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ เดี๋ยวพามาเดินชมสวนนะครับ สวนเล็กๆนะครับ ชมกันไปเพลินๆนะครับพี่ๆนี่เลยเดี๋ยวพามาดูครับวันนี้ สัก 3-4 นาทีนะครับ นี่เลย สวนก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีเจ้าแมวเหมียวนะครับ เนี่ยนอนเฝ้าทุกวันเลยนะครับ มาหาดูนกครับดูไม้นะครับ แมวเหมียวตัวนี้นะครับ ชื่อว่าพี่โบตันนะครับตัวนี้ นี่เลย เราจะพาชมบรรยากาศอ้อมๆนะครับ อันนี้จะเป็นมุม monstera นะครับใจแอนนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ สวยจริงๆนะครับ แอบมีบอนสีด้วยตรงนี้ สวยครับตัวนี้ นี่น้องแมว ครับก็จะมีมุมเกาะ ไม้เลื้อยเกาะนะครับตัวนี้ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นบอนสีนะครับ ตัวนี้ใบใหญ่ๆอลังการมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กซิมัมนะครับ ตัวนี้แม็กซิมัมสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ นี่เลย ชมไปเพลินๆนะครับ บรรยากาศมุมสูงก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับสวย เราพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ทีละมุมทีละมุมเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวก EP นะครับตระกูล EP Marble นะครับ EP ด่างขาวนะครับ ทั้งด่างทั้งไม่ด่างนะครับปลูกรวมกันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นเจนนี่นะครับ เสานี้คือ ไม่ว่างเลยนะครับ จะมีภูแอปเปิลด้วยนะครับ สวยงามมากๆครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้เลื้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก หูช้างนะครับ หูช้างเอาไปเลื้อยประตูนะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นเลื้อยเต็มนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ใบเหลืองๆทองๆนี่เป็นมะละกอสีทองนะครับ สวยนะครับ นี่เลย เป็นน้องจินนี่ครับ สวยมากนะครับ น่ารักน่ารักครับตัวนี้ โอ้ยนี่การส้มยักษ์ตัวนี้ ใหญ่มากๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นภูราชนีหินอ่อนนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับเนี่ย ชมไปเพลินๆนะพี่ๆนี่ สวยงามมากๆนะครับ ลายคือสวยมากๆ ดีงาม นี่เลย มาดูมุมนี้กันบ้าง อันนี้เป็นมุม EP Marble นะครับ EP Marble ตัวนี้ เอ้ย พูดผิด ไม่ใช่ EP ด่างขาวนะครับตัวนี้ นี่เลยจะมีลายขาวแซมๆด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ทะลุโรงเรือนไปแล้วครับตอนนี้ นี่เลย นี่จะเป็นเจลลี่ฮอนนะครับ ตัวนี้สวยนะไม้แปลงร่างอีกหนึ่งตัวนะครับ มุมนี้จะเป็นเหมือนป่าดงดิบมากเลยครับตัวเนี้ยเห็นไหม นี่สวยมากนะครับตัวนี้มุมนี้ มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งไม่ด่างนะครับ อันนี้กุ้งเป็นกุ้งเขียวนะครับ นี่เลย พาดูมุม การสมยักษ์นี่เลยครับ สวยนะครับ มุมนี้ก็สวย นี่มีกล้วยไม้ด้วยนะครับกล้วยไม้แซมๆนะครับ ช้างกะนะครับ ช้างกะ จะออกดอกช่วงฤดูหนาวนะครับ ตั้งแต่ ตุลาครับถึงมกรากุมภาเลยครับ เริ่มตั้งท้องตั้งดอกนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ อุ้ยลายเหลืองนี่สีสวยมากๆนะครับตัวนี้ โอ้โห สีแบบ สวย เขียวอ่อนมาเลย นี่ครับ ลายดีมากๆนะครับ สวย จะมี EP Marble ครับตัวนี้ มั่วตัวไปหมดนะครับ เลย ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โรงเรือนนี้ก็ติดสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์เพื่อให้แบบ ความชื้นเนาะ นี่เลย โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยว จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับตัวนี้ นี่เลย โอเคครับไงก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่เสากำแพง อนาคต โอเคครับ สวัสดีครับ